โอ้โหงานบริการแหมสุดยอดสุดยอด
นะครับ
อืม
เดี๋ยวตามไปอยู่เลยครับอันนี้เก็บประมาณ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โดยเก็บแข็งเลยนะ
เออแข่งเลยนะ
แข็งเลยนะหลุดนั่นสตีนลื่นล้มเลยนะมัมเลยนะ
เออสุดยอดสุดยอดแสดง
ตีนมันลื่นระดาษนะล้ม
น่าน่าจะน้ำมันหมดแล้วนะ
มันหมดครับ
เออตอนนี้เราก็จอดกันท้ายให้ด้วยนะครับผมนี่
รีบไปปั๊มเจล
เออนี่เรากันท้ายไว้ด้วยนะครับผม
ปั๊มเจลไปข้างหน้า
เรารถใหญ่นะครับกันท้ายน้องๆนะครับถีบท้ายไปให้นะครับท่าน
นั่นถีบเจลเลยถ้ามาตีนมัน
เออ
ลื่นไปเรียบร้อยล้มเลย
เออเราก็พลเมืองดีนะครับผมกันท้ายน้องๆมันนี่ นี่ครับผม กันท้ายให้น้องๆนะครับให้ไปได้ถึงปั๊มนะครับ รู้ๆกันอยู่ น้องๆน้ำมันหมดนะครับหนูรถถีบให้เรากันปิดท้ายอย่างเดียว เออ เฮ้ยอะไรหล่นมาเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนรถรถรถเสียไหมหรือไง อืม
ดูเลยไปดูเลย ดีไม่ยอดดี